The Billionaire's Secret Investment Forum เคล็ดลับการลงทุนสร้างความมั่งคั่งของมหาเศรษฐี ในปี 2023 วอร์เรน บัฟเฟตต์ในวัย 92 ปี เป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 5 ของโลก รองจากเบอร์นาร์ด อาร์โนลเจ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตอง อีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัทเทสลา เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งบริษัทอเมซอน แลรี่ เอลิสัน ผู้ร่วมก่อตั้ง Oracle แต่ผู้ที่สร้างความมั่งคั่งจากการเงินและการลงทุนจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งนั่นก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์หลายคนเข้าใจว่าแนวทางที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้ในการทำกำไรนั้นคือ การเลือกหุ้นพื้นฐานดี เน้นทำกำไรจากเงินปันผล แต่ที่จริงแล้วหนึ่งในกลยุทธ์หลักของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอคือการใช้ option ซึ่งคุณรู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้ option ทำกำไรได้มากกว่า 260 ล้านบาท ในระหว่างที่รอซื้อหุ้นโคคาโคล่าเคล็ดลับนี้จะถูกเปิดเผยในงาน The Billionaire's Secret Investment Forum คุณจะได้พบกับ Option Trader ตัวจริงผู้มากประสบการณ์ในตลาด Option มากกว่า 10 ปี อาจารย์ณัฐ ณัฐกฤษ อภิธนรัตน์ผู้ก่อตั้ง Elysium Trader และเจ้าของหลักสูตร US Stock Option ที่มีผู้สำเร็จการเรียนไปแล้วกว่า 100,000 คน โค้ชแถมสทนทรพลชาพัทรพล ผู้ร่วมก่อตั้ง Elysium Trader และเจ้าของหนังสือ Bestseller สอนเป็นเจ้ามือในตลาดหุ้นเมกา โค้ชโกณัชพล จันสิริ ผู้ร่วมก่อตั้ง Elysium Trader ทั้งหมดนี้จะมาแบ่งปันแนวคิดความรู้ประสบการณ์ และวิธีการสร้างความมั่งคั่งจาก option การันตีว่าเรียนสนุกเข้าใจง่ายใช้ได้จริง พบกันในงาน The Billionaire's Secret Investment Forum by Elysium Trader สังคมของนักลงทุน สวรรค์ของนักเก็งกำไร พิเศษงานฟอรัมครั้งนี้ฟรีทุกที่นั่ง ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ elysiumtrader.com อย่าช้า ฟอรัมนี้รับจำนวนจำกัด สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @elysiumtrader